Hi สวัสดีทุกคนที่เข้ามาเบิ่งวิดีโอนี้เด้อ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งเนาะที่เราสิมาเฮ็ด reaction เพลง นั่นก็คือเพลงที่มีชื่อว่าค่าดองโคตรแพง ซึ่งเป็นเพลงของ Bigyai ที่เฮ็ดออกมาแบบนานพอสมควรเนาะ เป็นอีกหนึ่งเพลงลาวที่มีคนแบบแนะนำมา แล้วเราก็รู้สึกว่า เออ ก็ลองมาเฮ็ดเบิ่งละกันว่าสิเป็นจั่งใด แล้วก็เราก็ยังบ่เคยเบิ่งวิดีโอนี้เนาะ แล้วก็สิเป็นครั้งแรกเลยที่เบิ่งพร้อมกับทุกคน แล้วก็มาเฮ็ด reaction พร้อมกับทุกคนนั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วไปเบิ่งกันเลย ค่าดองโคตรแพง ปะ
คุณหม่อง คุณฮู้ไหม ที่ผมนำคุณมาฮอดวิระบุรีนี้ คือผมจะมาสู่ขอคุณ คือผมอยากฮู้ว่าค่าดองคุณนั้นมันส่ำใด
ຄ່າດອງປະມານ 200 ລ້ານ ຄຳຕື້ 10 ບາດ ຄຳ 10 ບາດຕື້
ค่าดอง 200 ล้าน คำ 10 บาทตื้อ
ใช่
ค่าดองคุณโคตรแพง ผมแต่งไม่ได้ดอก หลุดให้ผมไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ค่าดองโคตรแพง
ต่อกันปานซื้อของ
ໂອ້ ຄ່າດອງຂອງເຈົ້ານັ້ນໂຄດແພງ ຫຼຸດໃຫ້ຜົມບໍ່ໄດ້ບໍ່ແກ້ມແດງ ໂອ້ ຄ່າດອງຂອງເຈົ້ານັ້ນໂຄດແພງ ຄົງບໍ່ມີວັນທີ່ຈະໄດ້ເຈົ້ານັ້ນມາຄວງແຂນ ຫຼຸດໃຫ້ອ້າຍບໍ່ໄດ້ບໍ່ຄົນດີ ກໍອ້າຍຈອບມັກເຈົ້ານັ້ນມາເປັນປີ ອ້າຍເປັນລູກຊາວນາບໍ່ແມ່ນລູກເສດຖີ ຖ້າເຈົ້າມາຄົບກັບອ້າຍ ເຈົ້າຈະບໍ່ແລເຈັບ ອ້າຍຈະເຮັດທຸກຢ່າງເພື່ອໃຫ້ເຈົ້າສະບາຍໃຈ ຖ້າເຈົ້ານັ້ນຫຼຸດຄ່າດອງ ອ້າຍກໍພ້ອມຈະເປໄປ ຢາກໃຫ້ເຈົ້າເປີດໃຈ ຖ້າຫາກວ່າເຈົ້າບໍ່ມີໃຜ ອ້າຍນີ້ຂໍສັນຍາຈະບໍ່ເຮັດໃຫ້ເຈົ້ານັ້ນເສຍໃຈ ຖ້າເຈົ້າຫຼຸດຄ່າດອງມັນກໍຄົງຊິດີ ອ້າຍຈະມີພຽງນ້ອງ ຈະບໍ່ໃຫ້ເຈົ້າຕ້ອງເຈັບຟຣີ ບໍ່ມີມືທີສາມ ເພາະມີພຽງນ້ອງແຕ່ຄົນດຽວ ເພາະອ້າຍນີ້ຮັກຈິງ ອ້າຍບໍ່ໄດ້ມາຕົວະ ອ້າຍບໍ່ໄດ້ມາຕົວະ ກະຕາມທີ່ເວົ້າເດີ້ ກະຕາມທີ່ເວົ້າເດີ້ ໂອ້ ຄ່າດອງຂອງເຈົ້ານັ້ນໂຄດແພງ ຫຼຸດໃຫ້ຜົມບໍ່ໄດ້ບໍ່ແກ້ມແດງ ໂອ້ ຄ່າດອງຂອງເຈົ້ານັ້ນໂຄດແພງ ຄົງບໍ່ມີວັນທີ່ຈະໄດ້ເຈົ້ານັ້ນມາຄວງແຂນ
ອ້າຍບໍ່ໄດ້ຂັບວີໂກ້ ອ້າຍຂີ່ແຕ່ບັບຟາໂລ ກໍອ້າຍມັນມີແຕ່ຄວາຍ ແລະນ້ອງຢາກໄດ້ຈັກໂຕ ອ້າຍຮັກຄັກໆ ອ້າຍມັກແທ້ໆ ຢ່າປ່ອຍໃຫ້ອ້າຍມະໂນ ກໍອ້າຍບໍ່ແມ່ນຄົນລວຍ ຄ່າດອງໂອປາຕິໂທ ອ້າຍເຫັນຈັ່ງແມ່ນຖືກໃຈ ຄືມາງາມຄັກແທ້ນໍ ຖ້າຫຼຸດອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ ດຽວບອກໃຫ້ແມ່ໄປຂໍ ກໍອ້າຍມັກເຈົ້າແຮງ ແຕ່ວ່າເງິນຍັງບໍ່ພໍ ຄ່າດອງເຈົ້າໂຄ ແພງ ບອກໃຫ້ແມ່ຫຼຸດໄດ້ບໍ່
ໂອ້ ຄ່າດອງຂອງເຈົ້ານັ້ນໂຄດແພງ ຫຼຸດໃຫ້ຜົມບໍ່ໄດ້ບໍ່ແກ້ມແດງ ໂອ້ ຄ່າດອງຂອງເຈົ້ານັ້ນໂຄດແພງ ຄົງບໍ່ມີວັນທີ່ຈະໄດ້ເຈົ້ານັ້ນມາຄວງແຂນ
ຢາກເປັນລູກເຂີຍອີ່ພໍ່ເຈົ້າແຮງ ນອນຄິດນອນຝັນແຕ່ເຊົ້າຈົນຮອດແລງ ຈົນບໍ່ມີເວລາໄປກິນເຂົ້າແລງ ໂອ້ ເຢ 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 ຮ່າງກາຍມັນອ່ອນເພຍ ເພາະວ່າຢາກໄດ້ເມຍ ແຕ່ວ່າເງິນຄ່າດອງອ້າຍບໍ່ມີເງິນຈະເສຍ ຖ້າບໍ່ເອົາຄ່າດອງ ຮັບຮອງເຈົ້ານັ້ນຈະມີເພຍ ເພາະວ່າອ້າຍນັ້ນຈະເດຍເລຍເລຍເລຍ ກະແລັມໃນມືເຈົ້ານັ້ນທີ່ມັນຈະລະລາຍ ເວລາທີ່ເຈົ້າຍິ້ມນັ້ນ ຫົວໃຈອ່ອນໄຫວ ໂອ້ baby girl ເຈີກັນຢູ່ໃນ ໄປບອກພໍ່ແນ່ເດີ ໃຫ້ຫຼຸດຄ່າດອງໃຫ້
ເອີ
ໂອ້ ຄ່າດອງຂອງເຈົ້ານັ້ນໂຄດແພງ ຫຼຸດໃຫ້ຜົມບໍ່ໄດ້ບໍ່ແກ້ມແດງ ໂອ້ ຄ່າດອງຂອງເຈົ້ານັ້ນໂຄດແພງ ຄົງບໍ່ມີວັນທີ່ຈະໄດ້ເຈົ້ານັ້ນມາຄວງແຂນ
ตายแล้วเหรอวะ
ໂອ້ ຄ່າດອງຂອງເຈົ້ານັ້ນໂຄດແພງ
ເອົາ ຫາມັນຢູ່ຂອງເຮົາ
ເศร้าซะ
ຕາຍແລ້ວ ສາດປີກ
ຄ່າດອງຂອງເຈົ້ານັ້ນໂຄດແພງ ຄົງບໍ່ມີວັນທີ່ຈະໄດ້ເຈົ້ານັ້ນມາຄວງແຂນ
ไป เอามีคันหนึ่ง
ເອົາ
เบิดแล้วบ่ฮะ
เฮ้ย เครื่อง
แว่นยังนี่
โอ้ย เอาให้เขา
ส่งกินเยอะเลยปะวะ
<laughs> ขี่ซาเล้ง ก่อนที่สิมา <laughs> เว้าอีหยังนี่ขอหัวก่อนเนาะ เป็นแบบ end scene ที่เขารู้สึกว่า เอ้ย มัน real อ่ะ เป็น <laughs> end scene ที่ตลกเว้ย คือตั้งแต่แบบเริ่มมาแบบว่าไปขอไปถามเจ๊มองว่าแบบว่าค่าดองเจ้าเท่าใด จำบ่ได้ว่าราคาเท่าใด แล้วก็ทอง 10 คำตื้อ คือ คืออย่างไทยอ่ะก็จะบอกว่าจักบาทแบบทองจักบาท10บาท100บาทหยังก็ว่าไปแต่ว่าคำตื้ออะเราบ่รู้จักว่ามันแปลว่าอิหยังถ้าสมมุติว่ามีคนรู้เด้อก็คอมเมนต์บอกทางใต้นะว่าคำว่าคำตื้อนี่มันแปลว่าอิหยังเนาะคือแบบว่ามันตลกตรงที่ว่า <laughs> คือไปถามเขาว่าค่าดองเจ้าอะพ่อแม่เอาเท่าใดแล้วแบบแม่หญิงก็บอกมาว่าเอาประมาณนี้เนาะแล้วก็ไปแบบว่าเฮ้ยขอต่อได้บ่แบบว่าขอลดได้บ่อิหยังประมาณเนี้ยแหมแต่ทั้งหมดทั้งมวลเพลงก็คือดีแบบว่าท่อนแรปส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบท่อนแรปเนาะแล้วก็ดีอะเนื้อหาก็คือก็ตามเพลงบอกหั้นแหละเนาะบ่ว่าสิเป็นแบบว่ามิวสิกวิดีโอหรืออิหยังก็ตามคือหนึ่งสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรามักแบบในเพลงลาวก็คือว่าเขาถ่ายใน location ใดก็ได้เพลงก็สามารถที่จะแบบดัง100ล้านวิวได้แบบว่าถ่ายในทุ่งนามีงัวมีควายย่างทางหลังจั่งซี้เขาก็บ่สนใจก็รู้สึกว่าก็ได้อะมันเป็นบรรยากาศมันเป็นแบบนี้อิหยังแบบนี้แหมแล้วก็มีแรปเปอร์อีกคนหนึ่งที่มาจอยกันน่าจะชื่อว่าเพชร MM MV นี่ก็มี Bigyai ที่เราเอิ้นกันว่าแบกือเนาะแล้วก็มีคนที่บอกไปก็คือว่าเพชร MM แล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่เรารู้จักกันดีก็คือโสภณาตอนแรกคือเราเบิ่งว่าเพลงมันชื่อหยังเราก็เบิ่งแค่ว่าเพลงว่าชื่อค่าดองโคตรแพงแต่ว่าเราบ่ได้เบิ่งว่าแบบศิลปินที่มาร่วมร้องนำเนี่ยมีไผแหน่เห็นแต่ว่าเป็น Bigyai ก็เลยแบบกดเข้ามาเบิ่งโอเคจบไปแล้วเนาะกับ reaction เพลงค่าดองโคตรแพงเด้อมื้อนี้ก็ขอบคุณที่เบิ่งคลิปนี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราเด้อเราจะได้เฮ็ดวิดีโอออกมาให้เบิ่งกันอีกแบบตลอดและก็หลายๆเนาะมื้อนี้ขอบคุณทุกคนเด้อไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า